เที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้รับ มอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้มาเป็นประธานเปิดคาราวาน 6 แม่ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งคาราวาน 6 แม่เราจัดขึ้นในวันที่ 22 ถึงวันที่ 27 สิงหาคม 2567 นะคะ ซึ่งเส้นทางในการเดินทางท่องเที่ยวก็จะเริ่มจากจังหวัดตากอำเภอแม่สอด แม่ระมาด แม่สะเรียง แม่ลาน้อย แม่ฮ่องสอน แม่แตงนะคะ นี่ก็คือเป็นเส้นทางหนึ่งที่เราททท.สำนักงานตากร่วมกับททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอนนะคะ ที่จะรังสรรค์เส้นทางท่องเที่ยว เรียกว่าเป็นคาราวานในช่วงเดือนสิงหาคม ก็คือสิงหาพาแม่เที่ยวนะคะ ก็เห็นคุณแม่หลาย ๆ ท่านก็เดินทางมาท่องเที่ยวในเส้นทางนี้นะคะ แล้วก็เส้นทางนี้เป็นเส้นทางในช่วงของ Green Season หรือว่าเส้นทางจะมีความสวยงามตามภูมิทัศน์ของขุนเขานะคะ แล้วก็ในเส้นทางนี้จะได้สัมผัสกับวิถีธรรมชาติ วิถีวัฒนธรรม แล้วก็วิถีประเพณีท้องถิ่นนะคะ ซึ่งงานกิจกรรมคาราวานสามแม่นี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทั้งสองสำนักงานนะคะ ก็ได้ ร่วมกันจัดเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงของ Green Season นะคะ แล้วก็กิจกรรมครั้งนี้มีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมคาราวานทั้งหมด 85 ท่าน รถยนต์ 30 คันนะคะ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ ในการกระตุ้นในการท่องเที่ยวของจังหวัดตากนะคะ อยากให้ตากกับแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองเที่ยวเมืองน่าเที่ยวนะคะ ที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวมาใช้จ่ายในพื้นที่นะคะ แต่ละพื้นที่เราก็จะมีสินค้าชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้ไปช้อปปิ้งได้ไปชิมอาหารท้องถิ่น โดยในพื้นที่ของจังหวัดตากอำเภอแม่สอดเรามีในเรื่องของเส้นทางสายผลไม้นะคะ วันนี้พบพระเราจะพาคณะไป จะได้ชิมทุเรียนสายน้ำแร่อะโวคาโดสินค้า GI กล้วยหอม GI นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแมคคาเดเมีย และก็สินค้าหลากหลายที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวเชิงศาสนาที่เป็นวัดหลวงพ่อทันใจนะคะ วัดไทยสามัคคี วัดไทยวัฒนาราม ท่านไหนที่ยังไม่เคยไปวัดไทยสามัคคี ท่านมีชื่อเสียงนะคะ ก็คือหลวงพ่อทันใจนะคะ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางนี้ก็จะเป็นการกระตุ้น ให้นักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัว กลุ่มวัยทำงาน กลุ่มคาราวานรถยนต์ได้เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่ทั้งสองจังหวัดค่ะ ในโอกาสนี้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเดินทางท่องเที่ยว ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 27 สิงหาคมนะคะ แล้วก็ขอบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพศรัทธานะคะ